ไปกูไปกูไปกูตีมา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  ตาย
ตายเพื่อนสวย
เอาสมองกูตาย
ไม่เหลือใครแล้วไฟกลางมันไม่เหลือใครแล้ว
ไปกูลงไปกูลง
คาแรสมนอกเล่นกลางไฟไว้เพื่อน นางเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเล่นตรงกลางไว้เล่นตรงกลางไว้เล่นตรงกลางไว้เอาสมนอกเอาสมนอก กรรมการไฟเล่นเป็นกลุ่มไว้
ตาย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 เอาศพเพื่อนหน่อยเอาศพเพื่อนก่อนเอาศพเพื่อนก่อน ไปวินสวยวินสวยวินสวยสวยเขียวสวยเขียวเพื่อนยิงหลังหน่อยเขียวยิงหลังหน่อยยิงหลังในไฟหน่อย ล้มหนึ่งอีกหนึ่ง อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง ไอ้ยิงหน่อยเพื่อนยิงหน่อยมึงยิงหน่อยเพื่อนมึงยิงหน่อยสวยมึงสวย มึงยิงหน่อยมึงอีกด้านหนึ่งไฟด้านหนึ่งมือไฟด้านหนึ่ง ไฟด้านหนึ่งมือไฟด้านหนึ่ง
ไอ้ที่ตัวไหนเสียงดังไว้
มึงเสียงดังทำไมเสียงดังทำไม เด็กเหี้ยตัวไหนเสียงดังตาย
ปูดเลย
ตาย ตาย
เฮ้ยไม่ต้องลงมาเนี่ยไม่ต้องลงมาเนี่ยไม่มีการไม่มีการมึงอะไร
ตาย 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 เอ้ยทีมาทีมาทีมา
มึงเป็นเหี้ยอะไรสัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรกามึงอย่าหลอนมึงอย่าหลอนได้มากไอ้เสี่ยวมึงอย่าหลอนได้มากไอ้กา
ตาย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 
ไอ้กา
เสียงไม่เสียงไอ้เหี้ยกระจอก
ตาย ตาย
เหี้ยโบ้ไหวเปล่า
ฮะ
โอ้ยกาไอ้คุยอีก100 ปีอีก100 ปีไอ้น้องไอ้เสี่ยวไอ้สัตว์
ตาย ตาย เอายัง ไอ้ขอนะขอได้ปะขอได้ปะขอได้ปะโอ้พี่ขอน้องพี่ขอน้องโอ้พี่เอง
ไอ้เหี้ยปืนมึงตกรถตัวแรกเลยอย่างโง่เลย
ตาย
โอ้ย สู้
เล่นเนี่ยจะไฟ
พังหมดพังหมดระวังระเบิดระวังระเบิด
กูมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า กูมาแล้วจ้าปล่อยกูลงกูมาแล้วไอ้เหี้ยโดนกูไอ้คุยโดนกูไอ้มึงโดนทำกูมึง ไอ้เหี้ยโดนกูดิไอ้สัส เหี้ยโง่ โง่ตาย
ค่อยๆไป ลงมันไว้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  เพื่อนอีกดิกากินาเพื่อนอีกดิ
ตาย
เพื่อนอีกดิเล่นตรง
ทำอะไรทำอะไรเฮ้ยทำอะไรเฮ้ยเฮ้ยอย่าโดนดิเฮ้ยอย่าโดนต่อยทำไมเฮ้ยเฮ้ยเอาพี่ไหนเฮ้ยเอาพี่ไหนเฮ้ยเฮ้ยหล่นทำไมเฮ้ยเฮ้ยหล่นทำไมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหล่นทำไมเฮ้ย เฮ้ยหล่นทำไมเฮ้ยหล่นทำไมเฮ้ย ทำที่อะไรคุยเดี๋ยวโง่ น้องพี่เห็นเองเสมอน้องชายพี่เห็นเองเสมอน้องชายพี่ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงมีพี่อยู่เองไม่ต้องห่วงเลยมีพี่อยู่สวยสวยเออกลับมารวมตรงกลางกลับมารวมตรงกลางเออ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 ได้ยินฟังเพื่อนฟังเพื่อนไหมเออมันรวมตรงกลางนะเออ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 มันรวมตรงกลางไว้เออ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 สวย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 น้องสวยสวยสวยคุยคุยคุยกันสวยสวยสวยคุยกันไว้คุยกันไว้อย่างเงียบอย่างเงียบคุยกันไว้สวยสวยคุยกันไว้คุยคุยกันไว้สวยสวยสวยคุยกันไว้คุยกันไว้สวยสวยสวยน้องสวยสวยสวยคุยกันไว้คุยกันไว้สวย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 ทำต่อไปน้องสวยเก่งมากเก่งมากทุกคนเก่งมากสวยเยี่ยมเยี่ยมกูดกูดกูดเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสวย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 น้องสวยสวยสวยเอาสมการไว้เอาสมการไว้เดี๋ยวพี่คุมให้เดี๋ยวพี่คุมให้เอาสมการไว้สมการไว้พี่คุมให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 ้เองเดี๋ยวพี่คุมเองเดี๋ยวพี่คุมเองเดี๋ยวพี่คุมเอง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 ไหวไหวไหวพี่คุมเองเออเออพี่คุมเองพี่คุมเองเล่นไปเล่นไปเล่นไปพี่คุมเอง เออเออเออพี่คุมเองพี่คุมเองไม่ต้องห่วงตรงนี้พี่คุมเองสวยสวยน้องสวยสวยตรงนี้พี่คุมเองตรงนี้พี่คุมเองสวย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 เออมึงแพ้แล้วสวยคุมเองพี่คุมเองสวยสวยสวยเสียหายเสียหายน้องเสียหายกันสวยเสียหายเสียหายสวยสวยเสียหายสวยคุยกันเยอะคุยกันเยอะคุยกันเยอะเสียหายเสียหายน้องเสียหายคุยกันคุยกัน เฮ้ยเงียบดีเงียบดีคุยกันดี เฮ้ยจะคุยกันเยอะ
เงียบเงียบเงียบพูดไม่เป็นแล้ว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 มึงพูดไม่เป็นแล้วพูดไม่เป็นแล้วเหรอ
สวยสวยคุยกันเออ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 คุยกันไปเยอะน้องคุยกันเยอะอย่าคุยกันเออคุยกันเยอะเออคุยกันเยอะสวยสวยสวยเสียงอย่าหายน้องเสียงอย่าหายสวยสวยสวยพี่คุมศพอยู่พี่คุมศพอยู่น้องน้องพี่คุมศพอยู่พี่คุมศพอยู่พี่คุมอยู่พี่คุมอยู่พี่คุมศพยาวๆพี่คุมศพยาวๆน้องไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงสวยสวยพี่กลางอยู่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 น้องพี่กลางอยู่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพี่คุมศพพี่คุมศพเองพี่คุมศพเองน้องสวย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 พี่คุมศพอยู่พี่คุมศพอยู่พี่คุมศพอยู่พี่คุมศพพี่คุมศพอยู่น้องไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพี่คุมพี่ดูแลให้อย่างดีไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเนาะเสียงพี่ไม่ตัดไม่ต้องห่วงเสียงพี่ไม่ตัดไม่ต้องห่วง
พี่พูดตลอดอย่างเงียบอย่างเงียบพูดตลอด
เอ้ยพี่คุมให้อย่างดีเฮีย ไม่มีแบบไม่มีเกิดนะกูคุมศพไม่มีเกิดนะ ถ้าไม่มีกูนี่ลำบากนะแก๊งอ่ะ
โฟนได้โฟนอยู่ไหนโฟน
ไอ้เฮียกูคุมศพให้กูเสียงกูจะแหบแล้วเนี่ย เฮียคุมศพให้อย่างโหด
กูเข้าใจไหมไอ้เหี้ยเขียวกระสุนหมดนี่คือ
ไม่ถ้าเมื่อกี้ไม่มีพี่โบคุมศพนี่ตายเกิดหมดนะ
เออไอ้เฮียกูคุมศพให้อย่างดีเฮียเอ้ย
เอ้ยฟังหน่อยดีมึงแบ่งศพปืน